ยาน้ำลูกที่เปิดใช้แล้วจะเก็บได้นานแค่ไหนคะแม่ยาลดไข้ยาแก้ไอยาลดน้ำมูกภายหลังจากที่คุณแม่เปิดป้อนให้ลูกแล้วนั้นนะคะให้คุณแม่ปิดฝานะคะแล้วก็เก็บแช่ในตู้เย็นจะเก็บได้นานหกเดือนหรือเก็บได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวันหมดอายุที่ระบุข้างขวดนั้นๆนะคะถ้าวันหมดอายุไหนหมดก่อนให้ยึดวันหมดอายุนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นยาลดไข้นะคะขวดนี้เราเปิดใช้วันที่สิบสี่ธันวาคมหกห้าและยานี้นะคะระบุวันหมดอายุก็คือวันที่สิบสี่ธันวาคมหกหกเพราะฉะนั้นคือยานี้อีกหนึ่งปีนะคะยาถึงจะหมดอายุเพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งปีก็คือประมาณสามเดือนเพราะฉะนั้นยาลดไข้นี้หลังจากที่เปิดใช้แล้วนะคะจะเก็บได้เพียงแค่สามเดือนในตู้เย็นแบบนี้ยาน้ำลูกยาเม็ดลูกถึงแม้จะไม่หมดอายุแต่ว่ามีลักษณะแบบนี้ก็ไม่ควรนำมาป้อนลูกนะคะยาน้ำลูกมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปเปิดมามีกลิ่นเหมือนยาเสียหรือว่าชิมแล้วนะคะรสชาติเปลี่ยนแปลงไปรสเปรี้ยวแบบนี้ก็ไม่ควรป้อนลูกถ้ายาเม็ดสีเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนแตกร่วนหรือว่ามีเชื้อราอันนี้ก็ไม่ควรป้อนลูกถ้าเป็นยาเม็ดแบบแคปซูลแบบแข็งถ้าเม็ดยาบวมเป่งแกะออกมานะคะผงยานี่เกาะรวมกันเป็นก้อนเลยแบบนี้ก็ไม่ควรป้อนลูกค่ะถ้าเป็นยาเม็ดนะคะที่เป็นแบบแคปซูลนิ่มๆถ้าสีของแคปซูลนั้นนะคะผิดปกติไปก็ไม่ควรป้อนลูกส่วนถ้าเป็นยาหยอดตานะคะหยดลงมาที่มือเจอว่าสีของยาหยอดตานะคะขุ่นหรือว่าหยดเข้าไปที่ตาแล้วแสบนะคะต้องรีบล้างตาออกนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้ยานี้ค่ะส่วนยาป้ายตาที่เป็นแบบขี้ผึ้งนะคะจะต้องบีบออกมาที่มือเรานะคะแล้วก็เป็นสีเดียวกันแล้วก็ไม่แยกชั้นถ้าสมมุติว่าบีบออกมานะคะสีไม่เหมือนกันหรือว่ามีความแยกชั้นแบบนี้ก็ไม่ควรใช้ค่ะ